สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำทีรามิสุค่ะ แต่เป็นทีรามิสุต้อนรับซัมเมอร์ค่ะ นั่นคือทีรามิสุมะม่วงนั่นเอง ทุกคนดูนี่น่ากินมาก คือความฉ่ำของมะม่วง ครีมนุ่มๆ แล้วก็มีตัวแบบไซรัป คือความหวานความหอมของมะม่วงอ่ะทุกคนชิมเลยแล้วกันนะ อือหือ อุ้ย ทุกคนมันแบบมันฉ่ำอ่ะ อืม อร่อย ปะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ ส่วนอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาทำตัวครีมทีรามิสุกันนะคะ เริ่มจากเอาวิปปิ้งครีมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ตี ให้วิปฟูก่อนนะคะ นี่นะคะ ตีให้มันเป็นเหมือนโยเกิร์ตนุ่มๆอย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่นี่ค่ะมาสคาโปเน่หรือมาสคาโปนชีสนะคะ ลงไป สูตรของครีมทีรามิสุอ่ะมันมีหลายสูตรมากเลยนะทุกคนมีทั้งแบบใส่ไข่ตีบนอ่างน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เอาสูตรตามที่ตัวเองชอบนะคะ ของนุ่นก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะทำง่ายรสชาติอร่อย ซึ่งทุกคนจะมาถามหาความ original อ่ะจากสูตรเนี้ยเออมันก็อาจจะไม่ใช่ นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตีค่ะ เราจะเติมความหวานด้วยนี่เลยจ้า ข้นหวานถุงบีบนะคะ เป็นข้นหวานแบบใหม่นะคะ แพ็กเกจใหม่ของฟอลคอนนั่นเองนะคะ แต่ยังคงความหวานความหอมอร่อยเหมือนเดิม ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ ถุงเดียวก็เฟียวได้เลยนะ ทุกคนไม่ต้องมาเจาะกระป๋องเปิดกระป๋องอะไรแล้วแค่ เปิดแล้วก็เทได้เลยนะคะ นี่เปิดเงี้ยใช่ปะทุกคน ถ้าทุกคนก็เทลงไปได้เลย แค่นี้เสร็จ ไม่ต้องแช่ตู้ยงตู้เย็นอะไรไม่ต้องห่อกระป๋องอะไรเลยนะ เพราะว่าเขามีฝาปิดล็อกแน่นอย่างดีกันมดกันอะไรได้เลยนะจ๊ะ อ่ะแล้วเราก็ตีค่ะ ให้เข้ากัน โอเค เสร็จแล้วได้ครีมทีรามิสุ นิ่มๆ นวลๆ เบาๆ เข้มข้นเรียบร้อยค่ะปะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปตีตัวครีมมะม่วงที่เอาไว้ตกแต่งข้างหน้ากันค่ะ มาทำครีมมะม่วงกันนะคะ ก็วิปปิ้งครีมค่ะ ตีให้ฟูเลย ฟูแบบ ตั้งยอดแข็งเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้บีบนะคะ ถ้ายอดอ่อนเดี๋ยวพอบีบแล้วเดี๋ยวมันละลาย อ่าพอวิปของเรานะคะ ตั้งยอดแข็งแล้วทีนี้เราจะใส่ตัวนี้ค่ะ ไซรัปมะม่วงลงไปเอาตามชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ ตีให้เข้ากัน แล้วทุกคนก็ชิมรสดูค่ะ แล้วก็ถ้าอยากได้สีที่มัน เหลืองขึ้นอะไรก็เติมสีได้เลยตามชอบนะคะ อืม ได้แบบนี้เดี๋ยวนุ่นจะเติมสีนะคะ ให้มีความเหลืองนิดนึง โอเค เรียบร้อยค่ะ ครบองค์ประกอบแล้วปะไปประกอบกันค่ะ มาประกอบกันนะคะ ก็เราก็จะต้องชุบเนาะตัว Lady Finger วันนี้เราจะทำเป็นตัวไซรัปมะม่วงนะคะ ก็มีน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ ใช้ไซรัป มะม่วงใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เราก็ลองชิมดูก็ได้นะคะว่ารสชาติ หวานพอหรือยังนะคะ ถ้าโอเคแล้วเนี่ย เราก็ นำมาเทใส่ จานเอาจานแบนๆก็ได้นะคะ ให้แบบชุบได้ง่ายๆ อืม เสร็จแล้วก็เอา Lady Finger นะคะ มาชุบลงไป ซึ่งกล่องนะคะที่เราเลือกใช้วันนี้เนี่ย เป็นกล่องเบอร์ เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ เอ้ย เจอ เจ็ดห้าสอง แบบนี้นะคะ เราก็ เอา Lady Finger Lady Finger ใช้สำเร็จก็ได้หรือจะซื้อเอาก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลย นุ่นใช้แบบสำเร็จแล้วกันเนาะง่ายๆนะคะ เลือกเอาตามที่เรา สะดวกเราโอเคได้เลยนะคะ เราก็เอา Lady Finger มาวางก่อนว่า มันยังไงดีนะ โอเค เราก็ อาจจะตัดออก ก่อน อืม ขอวางก่อนนะคะ ว่าจะได้ประมาณกี่อัน ทุกคนไม่ต้องซีเรียสกับการหั่นบนโต๊ะของนุ่นนะ เออ เพราะนุ่นมีเอี่ยมอ่องนะทุกคน ไม่ต้องห่วง โต๊ะเราสะอาดเพราะเรามีเอี่ยมอ่อง โอเค อันนี้กล่องหนึ่งนุ่นจะใช้ทั้งหมดสี่ชิ้น ก็หั่นเตรียมไว้เลยค่ะ จะได้ทำก็คือทำทีเดียวไปเลย ตัวเศษที่ตัดเราก็เอามาใส่ตามซอกๆอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่ ไม่ต้องทิ้งนะ อ่ะ โอเค มาเริ่ม เราก็เอาไปชุบอย่างนี้นะคะ ชุบหน้าชุบหลัง เราก็เอาวางลงไป อย่าแช่นานมากนะคะ เพราะว่าตัว Lady Finger เราจะนิ่ม พอนิ่มเราก็จะยกไม่ได้ ใครสะดวกใส่ถุงมือใส่ ใครไม่สะดวกไม่ต้องใส่ แล้วแต่ อ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะเอาตัวมาสคาโปนที่เราตีไว้นะคะ บีบลงไป พยายามวางตัว Lady Finger ไว้ริมๆนะคะ อืม ใส่แบบนี้ เสร็จแล้วก็เอา Lady Finger ค่ะ วางชั้นต่อไป ทีรามิสุตัวนี้จะให้ความแบบสดชื่นนิดนึงนะทุกคน ถ้าใครเป็นสายแบบหนักแน่นสุดๆก็อาจจะต้องไปเวเดิม แต่อันนี้ก็จะเป็นเวแบบซัมเมอร์สดชื่นนิดนึง ปึ้ง นี่นะคะ เศษๆก็ใส่ลงไป ปึ้ง เศษๆก็ยัดลงไปนะคะ ไม่ต้องดราม่าเหลือทิ้งใดๆ ไม่ต้องดราม่าเรื่องใดนะคะ ชีวิตอยู่ยากแล้วนะทุกคนเนี่ย <laughs> ดราม่าได้ทุกเรื่องนะทุกคน อ่ะ เสร็จแล้วก็เอามาสคาโปนนะคะ ใส่อีกชั้นหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยนุ่นจะใช้สปาตูล่าปาดนิดนึงก่อน เราใช้สปาตูล่านะคะ ปาดนิดนึง หอมมากทุกคนตอนทำอยู่เนี่ย แบบหอมมะม่วงมะม่วง อืม เสร็จแล้วเราก็จะเอาครีมมะม่วงที่เราทำไว้นะคะ บีบลงไป ใครจะตัดขั้นตอนนี้ออกก็ได้นะ จะไม่ใส่ก็ได้ จะปาดแต่มาสคาโปนก็ได้ อันนี้เราอยากเพิ่มความแบบ แทนการ โรยผงโกโก้ แล้วเราก็เอามะม่วงสุกนะคะที่หั่นไว้เนี่ยตกแต่งลงไปค่ะ เอาตามชอบได้เลย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อ่าหรือจะโรยพูนๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ จะเป็นจะไปในเวไหนก็ได้ค่ะ เอาที่เรา ชอบไม่ได้ซีเรียสเลย ว่าจะต้องแต่งแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย ปิดจบความสวยงามด้วย ดอกไม้ สักดอกสองดอก อุ้ยน่ารัก เสร็จแล้วนะคะทีรามิสุของเรา น่ากินมาก เสร็จแล้วนะจ๊ะทีรามิสุมะม่วงของเราค่ะ อาจจะฟังดูแปลกตาแปลกหู แต่ว่าอร่อยมากทุกคนลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย